วันนั้นเป็นวันเกิดตัวเอง
ค่ะ
นอนอยู่ในบ้าน
อ่า
บ้านเราจะมีตาชั่งแล้วก็มีโรงเรือนมีอะไรเป็นร้านรับซื้อสินค้าการเกษตรรถเขาจะใส่ควายมาจากตลาดนัดแล้วทีนี้เขามาขอชั่งเพื่อจะเพราะว่ามันต้องผ่านตาชั่ง
อ่า
ต้องชั่งน้ำหนัก เขาจะมาเช็คตาชั่งก่อนทีนี้ปรากฏว่ามันเกิน
เพื่อที่ อ่า
น้ำหนักเกินไป2ตัว
โอ้
เกินไป2ตัวรถมันก็ไปไม่ได้เราก็เลยถามเขาว่าเอายังไงนี่เขาบอกว่าต้องเอาลงฝากไว้ก่อน
อืม
เราก็เลยขอซื้อเขา
อ๋อพี่เต๋ออยากจับไข่มากเลยอ่ะ
เอาพี่เต๋อจับไข่หน่อย
เชื่องเชื่องมากเลยนะคะเจ้าเวหาอย่างเงี้ย
เอาครับพี่เต๋อจับไข่โชว์แล้วครับ
นี่เป็นไงล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมควายของพี่ศักดิ์ค่ะซึ่งที่ไหนคะพี่เต๋อสถานีควาย
สถานีควาย Station Buffalo Farm
นี่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่ศักดิ์ตรงนี้
ตั้งอยู่ที่ตำบล หนองว่าอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
นี่นะคะถือ
อยู่ติดมิตรภาพเลยครับ
ถนนมิตรภาพใช่ไหมคะพี่
ครับ
นี่นะคะคือครั้งแรกของพี่เต๋อด้วยที่มาโซนทางภาคอีสานนะคะและอยู่ที่ด้านหลังของคุณแม่แล้วก็น้องเต๋อนี่คือเป็นเจ้าเวหาเงินใช่ไหมคะพี่ศักดิ์
ครับไปหาเงินครับ
ตัวนี้เป็นควายเผือกอยู่กับพี่ศักดิ์มานานยังคะพี่ศักดิ์ตัวนี้
ตัวนี้ผมได้มาจาก เสี่ยพงกับเสี่ยต้น ให้ผมมาเมื่อตอนอายุ9 เดือนครับ9 เดือนเอามาเลี้ยงเป็นลูกซูโม่ครับ
ตัวนี้เหรอคะลูกซูโม่
ใช่ครับเป็นลูกเจ้าซูโม่ครับ
จากที่คุณแม่มาตอนกลางคืนนี้ไม่ธรรมดานะคะดูด้านหลังของคุณแม่นะคะชื่อคอกแต่ละคอกนี่จะเป็นแบบว่าอินเตอร์ทั้งนั้น <laughs> ทำไมถึงตั้งแบบเป็นชื่อของแต่เหมือนเป็นนักกีฬาฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะพี่เกิดจากจุดประสงค์แนวคิดยังไงอะคะ ไอเดียถึงมาเป็นไอเดียแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
คือเราเป็นคนชอบฟุตบอลแล้วก็ชอบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเราจะใช้คนมาทำความสะอาดหรือใช้อะไรเราเลยบอกว่าถ้าจะเรียกว่าไปคอกนู้นคอกนี้มันก็เลยกลายเป็นไอเดียว่ามันตั้งชื่อเป็นนักฟุตบอลที่เราชอบ
ค่ะ
มาใส่ชื่อแต่ละคอกแต่คอกอย่างคอกนี้เป็นคอกของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน
ซึ่งเป็นผู้จัดการทีม
เราก็จะบอกว่า เดี๋ยวไปดูคอกเซอร์อเล็กหน่อย เดี๋ยวไปดูคอกเวนลูนี่หน่อยเดี๋ยวไปดูคอกแลนกิ๊กหน่อยคอกอลันสมิธอย่างเงี้ยเราก็จะบอกคนงานว่าไปดูคอกนั้นคอกนี้ แล้วมันก็จะแปลกกว่าที่อื่น
ใช่
โดยที่เราเอา
คุณแม่ไม่เคยเจอแล้วมาเจอที่นี่แบบว่าโห ชื่อแบบอินเตอร์มากเลยอ่ะแต่ละคอกแต่ละแบบโรงแต่อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นหนึ่งทำให้คนงานจำง่ายด้วยอะไรด้วยไหมคะพี่
ใช่ คนงานจำง่ายด้วยแล้วเราก็มีความสุขในสิ่งที่เรารักคือควาย
อ่า
แล้วเราก็ได้เห็นชื่อนักเตะที่เราชอบเราเป็นคนชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกไหมครับ
อ่า อันนี้ก็สาวกอะไรพี่เต๋อพี่เต๋อสาวก
สาวกแมนยูครับคุยกันสักพักแล้ว
แมนยูเรื่องเห็นไหมไม่ธรรมดาจริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่ชื่อคะใน สถานีควายไทยสถานีควายอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะใส่เฉพาะเป็นที่มีคอกเป็นคอกแต่ละคอกตอนนี้ก็มีทั้งหมด16คอก
16คอก16ชื่อ
ครับ17กับหัวหน้าใหญ่ครับ
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะคะ <laughs> เต๋อชอบใจเมื่อก่อนเนี้ยพี่ศักดิ์ได้มีกิจการของตัวเองแล้วยังไงถึงคิดเริ่มที่จะเลี้ยงควายอะค่ะพี่เกิดจากตรงไหนจุดตรงไหนที่แบบเป็นจุดสนใจของพี่อะค่ะ
อ๋อ เราเป็นคนที่ ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
อ่า
แต่เราไม่มีโอกาสเพราะด้วยความที่แบบเราเป็นลูกที่ว่าพ่อแม่ทำธุรกิจ
อืม
คือพอพ่อเราเสียเราก็มาทำตรงนี้เต็มที่
ค่ะ
พอเรามาทำตรงนี้เต็มที่ทำงานต่อจากพ่อ แต่เราก็ยังหาจังหวะหาช่องหาอะไรระหว่างนั้นเราก็เลี้ยงวัวหูยาวมาเรื่อยๆ
อินดูบราซิลเหรอ
ฮินดูบราซิลครับ
อ๋อพี่เต๋อจำแม่น
ตอนนั้นจะเป็นคนที่แบบชอบหูยาว
เออ
เราก็จะเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงไปจนเกิดขาดทุนเยอะเหมือนกันช่วงนั้นมันลง
อ๋อพี่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนเลย
ใช่เลี้ยงวัวมาก่อนแล้วก็หยุดไป
ค่ะ
แล้วก็มาเลี้ยงนกกระจอกเทศ
โห
โอ้
ตรงนี้จะเป็นฟาร์มนกกระจอกเทศทั้งหมดเลย400-500 ตัวเลยนะ
ค่ะ
แล้วเราฟักไข่เองอะไรเองจนมันมาเกิดวิกฤตการณ์เป็นไข้หวัดนก
อืมอืม
แล้วเขาให้หยุดเลี้ยงให้เลิกเลี้ยงให้ชะลอแล้วให้ตรวจตอนนั้นเราก็เลยหยุด
อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นระบาดหนัก
ใช่ทีนี้อยู่มาไม่นาน วันนั้นเป็นวันเกิดตัวเอง
ค่ะ
นอนอยู่ในบ้าน
อ่า
บ้านเราจะมีตาชั่งแล้วก็มีโรงเรือนมีอะไรเป็นร้านรับซื้อสินค้าการเกษตรรถเขาจะใส่ควายมาจากตลาดนัดแล้วทีนี้เขามาขอชั่งเพื่อจะเพราะว่ามันต้องผ่านตาชั่ง
อ่า
ต้องชั่งน้ำหนัก เขาจะมาเช็คตาชั่งก่อน
เพื่อที่ ว่าหนักกี่โลกี่ตันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ ทีนี้ปรากฏว่ามันเกิน
อ่า
น้ำหนักเกินไป2 ตัว
โอ้
เกินไป2 ตัวรถมันก็ไปไม่ได้เราก็เลยถามเขาว่าเอายังไงนี่เขาบอกว่าต้องเอาลงฝากไว้ก่อน
อืม
เราก็เลยขอซื้อเขา
ตอนนั้นซื้อพี่ศักดิ์ซื้อเท่าไหร่คะตอนนั้นที่เขา
ซื้อตัวหนึ่ง
จากเขาฝากไว้ตอนนี้พี่ขอซื้อ
ซื้อตัวหนึ่ง10,000 กว่าบาทนี่แหละ11,000 12,000ซื้อ2 ตัว 20,000 ซื้อไว้
อืม อันลดไป 2,000อีกต่างหาก
ใช่
<laughs>
ซื้อไว้ในวันเกิดไม่ได้คิดอะไรแค่ว่าแม่เราไถ่ชีวิตมันไว้เนาะสงสารมัน
อืมอืม
เดี๋ยวจะเลี้ยงมันไว้ทัก 2-3 ปี
อืม
ก็เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่วันนั้น
อ่าค่ะ
เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว
ก็คือเนื่องจากเริ่มจากวันเกิดของตัวเองเพื่อสร้างบุญกุศลของตัวเราเองด้วยอะไรด้วย
ใช่ใช่ ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าไม่อยากให้เขาโดนฆ่าในวันนั้นเพราะเราเหมือนเรารู้สึกแย่เหมือนเรารู้สึกแย่แล้วทีนี้ว่าจะให้คนนู้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยงก็ไม่มีใครเลี้ยง
ใช่โอ้โหนี่จิตใจประเสริฐมากเลยอ่ะ อ่า
ก็เลยให้จับพลัดจับถูไป
อืม
เลี้ยงพอเลี้ยงแล้วเอา ได้เจอทุกวันเอาแล้วมันดีตรงไหนมันเป็นศูนย์รวมของครอบครัวเวลาเราว่างเราก็มารีแลกซ์ตรงนี้ได้เจอลูกเจอแฟนเจออะไรได้คุยกันที่คอกควายมันกลายเป็นทีนี้เริ่มแล้วทีนี้เป็นเริ่มจุดประกายว่ามันกลายเป็นศูนย์รวมเป็นกิจกรรมยามว่างจริงๆเราก็เลยเริ่มแล้วล่ะเริ่มที่จะรักเริ่มที่จะชอบ
ค่ะ อืม อืม อืม
เริ่มออกหาดูของคนนู้นของคนนี้ของคนนี้ของคนนู้น แล้วก็จะเริ่มนำเข้ามาเรื่อยๆ
แล้วที่ไปดูของคนนู้นของคนนี้นี่คือพี่ไปดูของคนไหนเจ้าแรกเลยอะคะพี่ศักดิ์
ก็ ของชาวบ้านนี่แหละครับเพราะว่าเราเริ่มต้นจากชาวบ้านที่แถว
อ่า ในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงโซนทางของเรา
น่า ใช่ในพื้นที่ ใช่
อ่า
แล้วคนที่มีทำให้เราดูแล้วเราเกิดอยากเลี้ยงจริงๆก็เลี้ยงมาหลายปีได้มีโอกาสไปของพี่สมบัติ เราเห็นใช่บิ๊กไอฟาร์มเราไปเห็นการระบบการจัดการแล้วก็วิธีการเลี้ยงวิธีการแล้วก็เจ้าของเขาตอบโจทย์เราได้ตอบโจทย์คือสามารถสร้างแรงบันดาลใจจุดประกายจุดไฟของเราขึ้นได้มากกว่าเดิมให้กองใหญ่กว่าเดิมจากที่แรกกองเล็กๆทำงาน12
บิ๊กไอฟาร์ม อืม ค่ะ
ชั่วโมงมาดูควาย1 ชั่วโมง
อืม
เอาแล้วทีนี้พอกลับมาจากบิ๊กไอกลายเป็นครึ่งครึ่งเลย6-6เลย
อืม
ทำงาน6 ชั่วโมงมาดูควาย6 ชั่วโมง
แล้วตอนที่ไปบิ๊กไอนี่ตอนนั้นที่ไปครั้งแรกอย่างเงี้ยพี่ศักดิ์ได้ควายกลับมาเลยไหมคะหรือว่ายังไงคะพี่ตัดสินใจนานไหมหลังจากไปดูที่บิ๊กไอฟาร์มมีการจัดระบบเห็นการจัดระบบระเบียบของที่นั่นแล้วอะค่ะพี่
กลายเป็น คือเราไม่ได้คาดหวังอะไรคือเราไปเที่ยวตอนนั้นไปเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวธรรมดาแต่ด้วยความที่เป็นวันหยุด
อ่า ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดว่า จะได้ควายเพราะว่าคิดว่าแวะไปเล่นกับแก แล้วหลายๆที่พูดมาก่อนคือด้วยผมเป็นคนบุคลิกอย่างเงี้ยเป็นผมยาวอย่างเงี้ย
อ่า
คือควายใช่ควายมันจะราคาค่อนข้างที่จะสูงเพราะควายดีแต่พอเราไปซื้อปั๊บ
ศิลปิน <laughs> ค่ะ อ่า
เขาก็จะดูนะว่าคนนี้จะมีเงินมีกำลังมีอะไรไหม
อืม
ส่วนใหญ่ที่ผมไปหลายๆฟาร์มในภาคอีสานเขาก็จะถามเราว่าอาชีพอะไรอะไรยังไงเป็นยังไงเขาก็จะมองดูประเมินก่อนว่าเราจะสามารถจับต้องได้ไหมอะไรไหม
อ๋อจะสู้ราคาไหวไหม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
ค่ะ
แต่พอไปหาบิ๊กไอคือแกไม่ถามเรื่องแบบนี้ว่าเราทำอาชีพอะไรอะไรยังไง
อืม
แกก็จะถามว่าเราชอบจริงไหมจะเลี้ยงจริงไหมอะไรจริงไหม ดูว่าเราตั้งใจจริงไหม มันไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ทีนี้แกก็เลยแบ่งวันนั้นแกเลยว่าอยากได้จริงๆไหมผมก็เลยว่าผมเลยพูดคำหนึ่งไปว่าถ้าพี่ให้ผมก็ได้
อืม
ถ้าพี่ไม่ให้ผมก็ไม่ได้
ผมก็ไม่ได้อ่า
เพราะว่าถ้าจะให้ผม มาซื้อความสำเร็จจากพี่กลับไปผมทำไม่ได้ถ้าจะพี่จะให้ผมเอาไปสร้างความสำเร็จผมทำได้
โอ้เกิดความประทับใจ
ใช่
อ๋อ
แกก็เลยแบ่งให้ผม2 ตัว
อ่า
ในราคาที่แบบหาไม่ได้
<laughs> เท่าไหร่คะอยากรู้มากเลยอะตื่นเต้นตื่นเต้นแทนพี่เขาเลยนะคะตอนนั้นได้มาราคานี่
สองตัวพี่แกให้แสนต้นๆครับ
Oh my
แสนต้นๆให้มา2 ตัวถือว่าเป็น
ขวัญเหมือนเป็นขวัญกำลังใจเลย
ใช่เป็นของคนที่เราแบบเป็นเห็นเป็นไอดอลน่ะแล้วได้ของพี่แกมาด้วยเราก็เลยกลายเป็นว่าจากวันนั้นมาคือเราเคยตื่น6
ใช่
โมงเช้า
ค่ะ
ทีนี้ทำให้เราได้ตื่น ตี 5ตี 4เพราะเราอยากมาเจอเขาอยากมาทำอยากมาอะไรคือ มันเริ่ม
เหมือนมีความสุขของเราไปอีก
ใช่มันมีความสุข
step หนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่มันผ่านไปก้าวไปอีก
จาก ของเราจากการไถ่ชีวิตสองตัวแล้วเราไปได้ของที่
ครับ
Big Eye Farm ของพี่สมบัติ
ครับ
อีก2ตัวมาก็เป็น4ตัวเริ่มมาสะสมเรื่อยๆเรื่อย
ครับ ใช่จากมีโรงเรือนแค่2โรง
ๆค่ะ
ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าขยายไปขยายไปขยายไปจนตอนนี้เต็มพื้นที่ไปหมดแล้วเนี่ย
2ตัวแล้วมาเป็น4ตัวแล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะพี่
ตอนนี้น่าจะ30 กว่าตัวครับ
โอ้ ใช้ประมาณกี่ปีคะพี่ศักดิ์
ประมาณ 4-5 ปีครับ5 ปี
จากที่ไม่คิดที่จะเริ่มเลี้ยงควายเลยนะคะ คือจากแบบว่าคือแบบเห็นเพราะความสงสาร
ใช่ ใช่
และณปัจจุบันมาตอนนี้เริ่มเกิดมาเป็นความรักความผูกพันแล้วแบบตอนนี้คือเริ่มแบบว่า
ใช่
ควายพี่ศักดิ์ก็ไม่ธรรมดา มีหลายหลายสายพันธุ์หลายเหล่า กอมากเลยอะ
ใช่
แตกต่างแบบว่าสังเกตได้นะคะ คือแต่ละตัวนี้ค่อนข้างที่จะ สายพันธุ์ที่ดีทุกตัวเลยใช่ไหมคะพี่ศักดิ์
เราคิดอย่างนี้
ค่ะ
ตามที่เราเคยไปเราเคยไปฟาร์มใหญ่ๆคือถ้าคนมีตังค์หน่อยมันจะซื้อได้ในราคาแสน 200,000 300,000 400,000 500,000ถ้า150ขึ้นไปยิ่งไม่ต้องพูดถึง
แม่เฉพาะแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
อย่าง ใช่
อ่า
แล้วทีนี้ถ้าอย่างเราอ่ะถามว่าเราซื้อได้ไหมซื้อได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าชาวบ้านระดับล่างเลยเขาซื้อไม่ได้ผมคิดว่าถ้าเราไปฟาร์มใหญ่เปรียบเทียบให้ฟังคือเหมือนเราไปซื้อรถเบนซ์ซื้อรถบีเอ็ม
ค่ะ ค่ะ
พี่ศักดิ์ก็เลยมีความคิดว่าเราไม่ทำแล้วแบบนั้นเราจะทำไปตั้งแต่รถอีแตน
อื
มาแล้วให้คุณมีเห็นรถอีแตนเห็นเปอร์โยเห็นโตโยต้าเห็นมาสด้าเห็นฟอร์ด
ม อืม
เห็นเบนซ์เห็นบีเอ็มคือพูดง่ายๆมีตั้งแต่
อ่า
low class ไปจนถึง world class
อืมไม่ธรรมดา
ให้เขามาแล้วคือให้เขา
มีช้อย
ตามกำลัง
มี choice ให้เลือกหลาย step
ใช่ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้นแหละ
และ
คิดว่า
ตามทุนของเราด้วย
ใช่
อืม
อย่างน้อยๆ ให้เขาได้มิตรภาพกลับไปคือมาตรงนี้คือเราสร้างสถานีควายมหาชนคนโคราชขึ้นมาเพื่อว่า ให้คนจนได้มีโอกาสมายืนยิ้ม ได้มีการแบ่งปันถึงไม่ได้แบ่งปันควายก็แบ่งปันรอยยิ้มกลับไปได้แบ่งปันมิตรภาพกลับไป
อืม
คือพูดง่ายๆให้เขามาแล้ว เกิดความรู้สึกดีๆกลับไปแล้วมีแรงบันดาลใจในการอยากเลี้ยง
อืม
ไม่ใช่มาแล้วเขาท้อเพราะมาแล้วเจอราคาควายแล้วเขาท้อมาแล้วคือให้เขาได้มีรอยยิ้มแล้วก็มีกำลังใจจากเรา
แล้วอย่างตัวเนี้ยพี่อย่างที่ด้านหลังของคุณแม่เจ้าเวหาเงิน ตัวเนี้ยพี่ศักดิ์อะได้มาราคาดีไหมพี่
ตัวนี้คือเสี่ยต้นกับเสี่ยพงแบ่งให้ผมมาในราคา 48,000 บาท
โอ้โห
มา อันนี้รุ่นระดับกลางๆ
ใช่เขาแบ่งนี้ราคานี้ต้องบอกว่าเขาแบ่งจริงๆ
อ่า
เพราะว่าเขาแบ่งให้เขาเลือกที่จะให้เรา
ราคามิตรภาพมากเลยอะค่ะ
ใช่เขาให้เรา มาเลี้ยง
แล้วตอนนั้นที่ได้มานี่พี่ศักดิ์ได้มาตอนเด็กๆหรือว่า
ตอนนั้นเขาอายุ9 เดือนกว่า
โอ้เพิ่งจะหย่านมไป
ใช่เพิ่งหย่านมพี่แกก็ให้มาเลย
โอ้โหแล้วตอนนั้นที่ได้มาจากพี่สมบัติก็เป็นควายสีดำ
ครับ ครับ
ควายดำแล้วสะสมควายดำและควายเผือกเพิ่งมาจริงๆจังๆเริ่มเข้ามาเมื่อปีไหนอะคะพี่
ควายเผือกนี่ก็เลี้ยงมาคู่กันนะเพราะว่าตอนไถ่ชีวิตก็เป็นเจ้าเป๊ปซี่กับเจ้าเย็นเย็นเป๊ปซี่นี่เป็นควายดำ
อ๋อ
ไอ้เย็นเย็นนี่เป็นควายเผือก
อ๋อก็คือมีทั้งเผือกทั้งดำ
ใช่ครับ
ตอนที่พี่ถ่ายชีวิตเขาช่วงวันเกิดอ๋อก็เลยแบบจุดประกายมาตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงมาณปัจจุบันนี้
ใช่ ใช่ ใช่
เจ้าเวหาเงินอย่างเงี้ยตอนนี้เขาประมาณกี่ขวบแล้วคะพี่
เจ้าเวหาเงินเนี่ย19 เดือนแล้วครับ
19 เดือนก็ขวบกว่าๆเองดี
ใช่ครับ
ยังไม่ถึง2 ปีอันนี้พี่สาวเคยแบบมาเล่นกับเขาทุกๆวันอย่างเงี้ยคือเขานิ่งมากเลยนะคะเชื่องมากเลยสังเกตได้นะคะตัวนี้พี่สาวเคยวัดไซส์วัดอะไรเขาบ้างไหมไม่เคยเรา
ก็ล่าสุดนะเชียนแกวัดครับเนี่ยพี่คนเลี้ยงครับมือน้ำครับ
อ๋อ คนเลี้ยงอืม
แกวัดได้ร้อยเท่าไหร่นะเชียน139ไหม139ครับ
โอ
ผมไม่ค่อยได้วัดเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องความสูง
อืม
คือถ้าเราไปตามหา150ถามว่าเราไหวไหมไม่ไหว
อ่า
เราจะเน้นที่ว่าคืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวต้องออกตัวไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ผม จะซื้อควายที่มันมีความสมดุล ถึงคุณจะเป็น140ก็ช่างแต่ขอให้ควายตัวนั้นต้องมีอะไรดึงดูดในตัวให้เขามีเสน่ห์ให้เราชวนหลงไหลชวนมอง
ความสมดุลของพี่นี่หมายถึงอย่างไรบ้างคะพี่ศักดิ์
ความสมดุลของเขานี่ในความคิดของผมคือ
อ่า
พวกช่วงตัวพวกช่วงท้องอ่าง
ค่ะ ค่ะ
พวกช่วงขาพวกช่วงลำตัวคือให้เขา balance กันไม่ใช่ว่าสูงจนแล้วก็ท้องเอวรัดอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือผมจะชอบควายที่เขามีท้องอ่างแล้วก็ดูที่ว่าเขา มีความสมดุลในตัวจะพยายามจะบอกว่าทุกคนเนี่ย ทุกคนมี sense ในตัวไม่เกี่ยวกับมือใหม่มือเก่า
ค่ะ
ถ้าคุณเห็นปั๊บตัวนี้ว่าใช่
อ่า
อย่างน้องจันไปหลายๆที่น้องจันจะสะดุดตาเองว่าตัวไหนที่ใช่
อืมอืมใช่ใช่
มันไม่เกี่ยวกับคำว่ามือเก่าคำว่ามือใหม่
อ่า
ทุกคนมี sense ผมจะบอกว่าทุกคนมี
อ่า
sense แต่ว่า มือใหม่พวกคุณขาดกันแค่ความมั่นใจ
อืม
ขาดแค่ความมั่นใจพวก
ขาดประสบการณ์
ใช่พวกคุณจะเชื่อว่าเชื่อเซียนแล้วดีเชื่อคนนั้นแล้วดีเชื่อคนนี้แล้วดีแต่คุณ
อ่า แต่ไม่เชื่อใจตัวเอง
ใช่คุณลืมถามใจตัวเอง
อืม
ผมอยากฝากไปว่าคือทุกคนเก่งเหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากว่าจะเก่งได้มันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมามั่ง
อืม
แต่ว่าถ้าเราซื้อไปแล้ว ลอนเรามาดูที่คอกเนี้ยเราถูกใจ
อืม
แต่พอไปถึงบ้านปั๊บมีคนมาพูดว่าตัวนี้ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้คุณเขว
ขาดความมั่นใจไปเลย
นั่นแหละ ถูกต้องครับ
อืมใจต้องหนักแน่นจริงๆ
ใจต้องหนักแน่นจริงๆถ้าจะเลี้ยงควายแล้วก็อย่าไปโทษใครให้โทษตัวเอง
เออ
ถ้าตัวเองทำไปผมไม่ได้ว่าใครหรือยังไงแต่ว่าอยากให้ทุกคนเพราะว่าอย่างน้องจันจะซื้ออย่างเงี้ยเงินอยู่ในกระเป๋าน้องจัน
อืม ใช่เราเป็นคนตัดสินเอง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
พี่ศักดิ์ไม่ได้ไปบอกว่าน้องจันต้องเอาเงินมาให้พี่น้องจันต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้
อ่าอ่า
น้องจันสามารถตัดสินใจได้เองแล้วสมมุติว่าวันนี้น้องจันมาหาผมน้องจันเห็นควายผมหมดทุกตัวแล้ว
อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยถูกใจเจ้าไปหาเงินอย่างเงี้ย
ถ้าถูกใจอย่างนี้คือพี่ศักดิ์ให้ข้อคิดว่าถูกใจแล้วเราเห็นควายแล้วถูกไหม
อ่า
น้องจันไม่ต้องตัดสินใจที่หน้าคอก
ใช่
ให้น้องจันกลับบ้านไปนอนคิด
อ่า
รุ่งเช้ามาค่อยโทรหาพี่ศักดิ์ก็ได้ถ้าเรามาตัดสิน
แล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าหนูตัดสินใจซื้ออย่างเงี้ยพี่ศักดิ์จะให้หนูเท่าไหร่ดีนะ
<laughs> ให้เราไปดูที่ไปนอนตัดสินใจที่บ้านไปนอนตัดสินใจที่บ้านถ้าเราชอบจริงๆเราค่อยซื้อ
ใช
ถ้าเรามาตัดสินใจที่หน้าคอกหนึ่งคือเราอาจจะปลื้มเจ้าของคอกหรือเราอาจจะแบบว่ามันมีเวลาคิดน้อยไปหน่อย
่ อ่า
เราไปทบทวนที่บ้าน เบอร์โทรก็มีเฟซก็มีเดี๋ยวเราทักมาใหม่พี่ผมสนใจจริงๆค่อยว่ากันเพราะว่าควายเราเห็นแล้ว
อืม
เราไม่ต้องตัดสินใจที่หน้าคอก
ใช่เพราะว่าเราหนึ่งเรามาเห็นที่หน้าคอกด้วยแล้วเห็นรูปลักษณ์ของเขาทุกๆอย่างทุกสรีระทุก
ครับ
องค์ประกอบหลายๆอย่างความสมดุลความ balance ของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้เห็นแล้วได้เห็นได้จับต้องของจริงเราไม่ได้มโนทางรูปภาพทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเวลาที่ตัดสินใจค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
และอย่างตัวเนี้ยพี่ตอนนั้นพี่ได้มาแค่9 เดือนอย่างเงี้ยพี่ถึงไม่ถึงแบบว่าชอบเขาอะคะลักษณะเด่นของเขายังไงถึงแบบเอาเขามาเข้ามาที่ฟาร์มสถานีควายของเราอะค่ะ
อ๋อคือตัวนี้อาเสียต้นแกบอกว่าพี่ศักดิ์อยากเลี้ยงควายเผือกไหมผมก็บอกว่าอยากเลี้ยง
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่ผมว่า เสียต้นแกเป็นคนที่เลี้ยงควายเผือกอยู่แล้วแกเป็นบ้านควายเผือกอุบลรัตน์ เป็นบ้านควายเผือกอุบลรัตน์แล้วก็แกเป็นหัวหน้าคือผมเรียกแกว่าหัวหน้า
อืม
ผมให้เครดิตแก
โอ้
เสียต้นแกก็ให้เสียพงมาเลี้ยงแต่ว่าลูกตัวนี้คือเป็นลูกตัวแรกเสียต้นแกก็จะเอาไปทีนี้ผมเลยขอแก
อืม
แกเลยบอกว่าถ้าพี่ศักดิ์จะเอาก็เอา
อืม
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลถ้าพี่เสียผมให้
อ๋อ
แกก็เลยว่าผมเอาแค่ 48,000 ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหทำไมให้ผมถูกจังหัวหน้า
อ่า
หัวหน้าก็เลยว่าปันกันไปเลี้ยง
ถูกไม่ธรรมดาแถมเหล่ากอของเขามาดีด้วยนะคะ
ครับ ลูกซูโม่ครับ
ลูกซูโม่แม่ทางไหนคะ ทาง
แม่แก้วฟ้าครับ
เห็นไหมสายพันธุ์ดีทั้งคู่
ครับ
มีระดับทั้งคู่เข้า world class ได้ทั้งคู่ <laughs> และตัวนี้คือเขาก็สามารถพัฒนาไปต่อได้อีกหลาย
ครับ
step มากเลย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งทายาทแก้วฟ้าก็รู้กันอยู่นะคะว่าความใหญ่ความหนาของเขาแล้วเจ้าซูโม่เป็นไงพี่เต๋อ
เดี๋ยวพี่เต๋อไปดูซูโม่แล้วเป็นไง
เออ
เป็นไงพี่เต๋อจำได้ไหม
ไปได้แล้ว
ที่อยู่สระบุรีไง
อ้าว ซูโม่คือได้ความหนาความใหญ่ของลำตัวใช่ไหมพี่ใช่เจ้าเนื้อซูโม่อะค่ะคือ
ครับเจ้าเนื้อครับ แล้วท้ายเขาไม่ธรรมดาครับท้ายยกดีมากครับเนี่ย
ใช่ เห็นไหม
ท้ายเขาจะยกเนี่ย มนต์เสน่ห์ของเขาคือท้ายคือที่ผมคิดว่าจะเอาเวหาไว้คือเอาไว้ปรับท้ายสำหรับตัวเมียตัวไหนที่ท้ายเขาไม่ดี
อืม
เนี่ยท้ายเขาจะยกแล้วท้ายเขาจะบานดีมากเนี่ย ดู
บันตูดบันตูด
ใช่เนี่ยครับ
แม่จับตรงนี้นะ
อ่า
เขาสามารถที่ จะไปปรับตัวเมียตัวที่แบบท้ายมันรีบ
อ่า
คือการใช้พ่อพันธุ์น่ะ ในความคิดของผมน่ะผมไม่ได้มองว่าตัวไหนดังไม่ดังผมจะมองว่าตัวเมียของผมขาดอะไร
อ่า โครงสร้างอย่างตัวเมียขาดอะไรพี่ก็จะเอาพ่อพันธุ์ตัวนั้นไปปรับ
ใช่เอาตัวนั้นมาเสริมเอามาเสริมมาใส่ให้เขากลายเป็นว่า
อ่า ค่ะ
มันมีความสมดุลขึ้นไปอีก
อืม อย่างนี้เท่ากับว่าตอนนี้เขา19 เดือน
ครับ
ก็อีกประมาณปีกว่าๆเขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์
ใช่3 ปีครับ
สมบูรณ์เต็มที่
ใช่
อื
เราก็จะเอาไว้ใส่ไอ้ตัวไหนที่เรา
ม
เราคิดว่าเราจะ คือพูดง่ายๆ
แต่บั้นท้ายของเขาสวยจริง
ผมมีความคิดว่าผมจะ มีแบรนด์ของตัวเองถึงมันไม่ดังก็ช่างแต่ว่าแบรนด์ของเราให้ไปกับกลุ่มรากหญ้าที่เราแบบว่าเขามีต้นทุนน้อยเขาอยากเอามาปรับกับเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
สามารถแบ่งปันกันไปสร้างรอยยิ้มให้คนระดับล่างว่างั้นเถอะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่หนูเจอมาชาวบ้านเขาก็ค่อนข้างที่จะหนึ่งกำลังทรัพย์เขามีไม่ถึง
ใช่
แล้วโหแล้วก็ราคาควายนะปัจจุบันนี้คือหลักล้านอะแม่พันธุ์อะคือแบบ500,000ถึง1 ล้านขึ้นอะค่ะราคาที่อย่างที่พี่ศักดิ์เคยบอกไว้ว่าราคาหลักหมื่นแทบจะไม่มีแล้วอะ
ครับ ไม่มีนะครับหายาก
หายากมากอย่างของพี่ศักดิ์นี่พี่ศักดิ์โชคดีมากเลยได้ราคาแบบมิตรภาพจริงๆเลยค่ะ 40,000 กว่าบาทเงี้ยผิวพรรณของเขาแบบว่าความเนียนของเขาสีผิวควายเผือกชัดเจน
ใช่ ครับ
อันนี้เขาก็ได้มาทางแม่เนาะ
ครับ
ทางแม่สีผิวได้มาทางแม่ โอ้ยอยู่กับพี่ศักดิ์ นานๆเวหา เวหา
จับไข่ยังจับไข่ยัง
อ๋อพี่เต๋ออยากจับไข่มากเลยอ่ะ
เอาพี่เต๋อจับไข่หน่อย
เชื่องมากเลยนะคะเจ้าเวหาอย่างเงี้ย
เอาครับพี่เต๋อจับไข่โชว์แล้วครับ
นี่เป็นไงล่ะเวหาขี้ใส่หัวพี่เต๋อเลย
ไข่ตรงดีไหมพี่เต๋อไข่ดีไหมผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านครับพี่เต๋อจับไข่แล้วครับ
ขี้ใส่หัวพี่เต๋อเลย ค่ะเราได้ชมเวหาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้พี่ศักดิ์พาไปชมตัวอื่นกันดีกว่าค่ะ
คือน้องเขามาแต่งเล็บควายแล้วก็สนิทกันคุยไปคุยมาแกก็เลยบอกว่าพี่ศักดิ์เอาดีๆมาเลี้ยงสักตัวไหม ผมก็เลยบอกว่าถ้าน้องให้ก็ได้
<laughs> ไม่ปฏิเสธ
ถ้าน้องไม่ให้ก็ไม่ได้
อ่า
คือเขาให้มาในราคา 150,000 บาท มันหาไม่ได้แล้วตอนนี้เขาสูง150 บวกเขาจะสมดุลถึงเขาสูงแล้วเขามีความสมดุล
ค่ะ
ถ้าควายที่มันมีความสมดุลคือเขาจะมีเสน่ห์น่ามองถึงเขาจะไม่มีอ่องที่ครบชัดเจนแต่ด้วยความที่แบบว่าลำตัวเขาจะยาว
ยาวตรงด้วย
ลำตัวเขายาวแล้วหางเขาจะได้แข้งขาเขาจะมาดี ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยอีกตัวหนึ่งครับ
โชคดีเหมือนกัน
ก็ถือว่ามาไม่ผิดหวังแล้วล่ะ
ใช่ค่ะดูนี่นะคะดูบ้านช่วงนี้เขานะคะสมเป็นแบบว่าบิ๊กอุทัยลูกบิ๊กอุทัยเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยดูแข้งขาของเขาหูกล้ามเนื้อแน่นมากเลยพี่ศักดิ์
ใช่ครับ